เห็นได้ไงทหารเต็มรถเลยเนี่ยเห็นไหมทหารรอดอเห็นไหม เห็นรอดอไหม โอ้รอดอนั่นนั่นเขาเรียกรอดอ เห็นไหมรอดอ
ไม่เอ็น
เข้าไปเข้าค่ายเหรอ ใช่เหรอ
ไปคนค่าย
อ๋อเข้าไปเข้าค่าย พี่ทหารเหรอพี่รอดอ
มีทหาร
เหรอ รอดอไปแล้วรอดอไปแล้วเนาะ
เราตามไปแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไหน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  มาแล้วมาแล้วมาแล้วรถไฟมาแล้วรถไฟไปไหน
ไปเลย
ไปอุบลเหรอพรุ่งนี้เราไปเที่ยวอุบลไหม
ไปเลย
ไปไหมไปนั่งรถไฟไปอุบลไหม
ไปเลย
ไปไหม
ไปเลย
ไปแล้วไปแล้วอุลตร้าแมน ดูไหมดูไหม
ดูดู
เออมีไปแล้วเนี่ย ไปแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบาย
ตามแม่
บ๊ายบายอุลตร้าแมนบ๊ายบายอุลตร้าแมน ไปแล้วไปแล้วอุลตร้าแมนไปแล้วอู้ บ๊ายบายบ๊ายบาย
มีน้องด้วยมีน้อง
มีน้องด้วยเหรอ โอ้เต็มเลยแล้วเที่ยวนี้โอ้วันนี้มาช้าดิ รถไฟมาช้า ใช่ไหมบ๊ายบาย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  บ๊ายบายไปไหนไปอุบลเหรอ
อยู่บน
ไปไหมพรุ่งนี้ไปเที่ยวไหม
ไป
โอเค ไปไหนดี กินร้านไหนดี
ไปข้างล่าง
อืม
รถตู้ต้องไปข้างล่าง
ข้างล่างเหรอ ข้าวค่ะวันนี้กินอะไรดีเนาะ อืมวันนี้กินอาหารใต้เนาะ อาหารใต้มีเห็ด ไม่มีต้มจืดให้พลอยเลย ร้านปักใต้ ร้านสะอาดสะอ้านนะมีมีดนตรีด้วยพลอยนู่นน่ะมีเครื่องดนตรีด้วย มีพิณมีกีตาร์ด้วยนะมีซอมี มีอะไรเยอะแยะเลย ใช่ไหมเนี่ยลุงเท่งเต้นลุงเท่งนี่เต้นยังไง ลุงเท่งเขาเต้นยังไงฮะ ลุงเท่งก็มีนะคะ
ต่าง
เหรอ อ่ะถือแบกกระเป๋าไปเอากระเป๋าใส่ครับล้าง
คุณเพน คุณเพน
ไหนครูเพนอยู่ไหน
คุณเพนกลับบ้าน
อยู่ไหนเอากระเป๋า อ่ะลงไปวิ่งเขาวิ่งเล่นกันเนี่ยโอ้สนุกเลยน่ะ คุณครูมีวิ่งเล่นด้วยเหรอวันนี้ ไปลงไปเดินไป โอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยจับไปดันไปไปลงไปได้ไหม ลงไปได้ไหม ไปไปหาเพื่อนไปไปหาคุณครูไป ปิดประตูด้วยปิดประตูด้วยพลอยปิดประตูให้ป๊าป๊าด้วย โอเค ไป ไปแล้วให้ลงเองวันนี้ มาสายแปดโมงครึ่งเลยค่ะ เด็กไม่ได้หยุดนะก็มาวิ่งวิ่งเล่นกันนะผมวิ่งเล่นข้างในนะ เขามีที่ให้เล่นเนาะห้องนู้นเล่นห้องนี้เล่น แวบ